ขออนุญาตเสิร์ฟค่ะ
ครับ อันนี้เมนูอะไรครับ
เมนู เกาเหลาหอยแครงค่ะ
โอ้ เหลาหอยแครง เฮ้ย
หมุนจานให้ดูหน่อย
หมุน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 
<laughs> โอ้โห
ดู
อื้อหือใครเห็นตอนดึกนี่
เหลาคือไม่มีเส้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้อยู่ที่ร้านแซ่บเลยลพบุรีนะครับ พอดีกับแก้มหมดเมื่อกี้กินหมูมะนาวเอ้ยไม่ใช่หมูมะนาวเนื้อมะนาว
<laughs>
ดูอันนี้เป็นเหลาหอยแครง นี่
แอดดูดหอยให้ดูหน่อยได้ไหม <laughs>
โอ้ย ขออนุญาตกินหอยอันนี้ขออนุญาตกินหอยนะ ดูน้ำปลาร้าดูนะซูมมาดูน้ำปลาร้า
อืมฉ่ำๆเลย
ดู โอ้นี่ ดู
เดี๋ยวแอดจะดูดหอยให้ดูนะคะทุกคน
ดู
อืมชำนาญมาก
ชำนาญ ชำนาญชำนาญ ร้านแซ่บเลยลพบุรีข้างขนส่งโลโบนะครับขับเข้าซอยมา300 เมตรร้านอยู่ซ้ายมือ เมนูนี้เรียกว่า เหลาหอยแครง ก็คือ ถ้าเหลาจะไม่มีเส้นมะละกอเนาะแต่ถ้าเกิดใครอยากกินตำ ก็คือใส่เส้นมะละกอเป็นตำถ้าเกิดไม่มีเส้น คือเกาเหลาเหลามากันได้ครับสั่งกันได้ นี่ เมนูกับแก้มก็ได้กับข้าวก็ดีกินกับขนมจีน เมนูนี้กินคู่กับขนมจีนนี่เข้ากันนะหรือถ้าไม่มีถ้าสายขี้เหล้า กินคู่กับน้ำมะตูมน้ำเก๊กฮวยได้ โอเค